ท่านเคยสงสัยไหมคะว่าเลี้ยงลูกเนี่ยมันเหนื่อยจังเลย แล้วก็บางทีเราก็รู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราทำไปนี่มันถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วบางครั้งเราตั้งใจมากเลย แต่เสร็จแล้วก็กลับไม่ได้ผลนะคะ อย่างเช่นลูกมีปัญหาพฤติกรรม ลูกอารมณ์เสียหงุดหงิดง่าย แล้วบางทีเราก็ไม่รู้จะจัดการอย่างไรนะคะ อันนี้มีข่าวดีค่ะ คือตอนนี้มีงานวิจัยที่บอกว่าพ่อแม่ควรจะเลี้ยงลูกยังไง ต้องใส่อะไรลงไปในชีวิตของลูกบ้าง เพื่อจะทำให้ลูกมีชีวิตที่ดี มีพฤติกรรมที่ดี มีค่านิยมที่ดี มีอารมณ์เชิงบวก และมีความสุขนะคะ เราก็จะได้เรียนกันในคอร์สออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีค่ะ เราจะแบ่ง สิบแปด บทนี้ออกเป็นตอนๆค่ะ มันก็จะเล่าถึงเรื่องว่าอะไรที่เป็นพื้นฐานในชีวิตของลูกที่พ่อแม่จะต้องใส่เข้าไปนะคะ แล้วอาจารย์ก็พูดถึงรากแก้วแห่งชีวิตนะคะ หมายถึงว่าคุณจะสร้างชีวิตของลูกให้มั่นคงให้เติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีชีวิตที่ดีได้ยังไงนะคะ แล้วเราก็มาพูดถึงความเข้าใจพื้นฐานที่พ่อแม่ต้องมีเพื่อที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ตอนสุดท้ายนะคะ ตอนที่สี่เองนะคะ ก็เป็นเทคนิคการสร้างรากแก้วแห่งชีวิต ซึ่งจะมีเครื่องมือทั้งหมด หก อย่างนะคะ น่าสนใจไหมคะว่ามีเครื่องมืออะไร เราอาจจะไม่คิดว่าการเลี้ยงลูกนะมีเครื่องมือนะคะ แต่จริงๆแล้วมีค่ะ แล้วถ้าคุณใช้เครื่องมือนี้ให้ถูกต้องนะคะ คุณจะสามารถสร้างชีวิตของลูกให้เติบโตขึ้นไปเหมือนอย่างต้นไม้ที่มีรากที่แข็งแรงนะคะ หลักสูตรอันนี้เป็นหลักสูตรพื้นฐานที่ดีมากนะคะ แล้วทุกคนที่เป็นพ่อแม่นะควรจะเรียนนะคะ แล้วเรียนอย่างตั้งใจ ฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ให้มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับตกผลึกในความรู้สึกนึกคิดของคุณ เพราะว่าการเป็นพ่อแม่ที่ดีนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วมันไม่มีสอนในมหาวิทยาลัยนะคะ มาเรียนกันเลยนะคะ แล้วรับรองว่าท่านจะสามารถทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดี แล้วท่านจะภูมิใจในตัวเอง ท่านจะมีความสุขในชีวิตที่เลี้ยงลูกนะคะ เป็นพ่อแม่ที่มีความสุขในขณะเดียวกัน ก็สร้างลูกให้เติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จค่ะ